สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่การรายงานข่าวสดเที่ยงวัน ประจำวันที่ 18 กันยายน 2555 ค่ะ สำหรับวันนี้พบกับดิฉันนิสาการพานิชดี และมาที่รายงานข่าวในช่วงนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน ไปเริ่มกันที่ประเด็นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำพิธีมอบเครื่องมือประกอบอาชีพสำหรับใช้ทำขนมอบเบเกอรี่ และอุปกรณ์ทำโต๊ะจีนให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการจ้างงานเร่งด่วน และพัฒนาทักษะฝีมือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาชีพให้แก่ประชาชนค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาที่หอประชุมเทศบาลตำบลคลองนครเนื่องเขต นางธิติมาฉายแสง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการ ฝึกอบรมอาชีพเสริมสาขาการทำขนมอบเบเกอรี่ การทำโต๊ะจีน ตามโครงการจ้างงานเร่งด่วนและพัฒนาทักษะฝีมือ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาชีพแก่ประชาชนผู้ประสบภัยธรรมชาติ ประจำปีงบประมาณ 2555 โดยมีนายเลอสารสายวานิชนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนครเนื่องเขตเป็นผู้กล่าวรายงาน รวมด้วยนายวิรัตศรีอุไรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองนครเนื่องเขต นางสตรีรัตน์อัฏฐสิริปัญญากำนันตำบลคลองนครเนื่องเขต นายสุภริศกุสุโมทผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 7 จังหวัดฉะเชิงเทราตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชน ผู้เข้ารับการอบรม รวมไปถึงผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลคลองนครเนื่องเขตเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงโดยในพิธีนางธิติมาฉายแสงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานมอบอุปกรณ์และเครื่องมือประกอบอาชีพสำหรับทำขนมอบเบเกอรี่และการทำโต๊ะจีนให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 2 ชุด ชุดละ 16 คน รวม 32 คน พร้อมทั้งทำการมอบเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุในพื้นที่ก่อนจะร่วมการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้านนางธิติมาฉายแสงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าโครงการฝึกอาชีพซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการหรือมาตรการสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาซึ่งโครงการดังกล่าวจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาชีพให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยอีกทั้งเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อชุมชนและสร้างความสามัคคีภายในชุมชนทำให้ประชาชนมีรายได้เพื่อใช้จ่ายในครัวเรือนและได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพทางเลือกใหม่ๆให้สามารถประกอบอาชีพอิสระตามความสนใจความถนัดเพื่อรับผิดชอบตนเองและไม่เป็นภาระกับครอบครัวและสังคมอีกด้วย
วันนี้เป็นการจัดงานโครงการจ้างงานเร่งด่วนของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน ของกระทรวงแรงงานนะคะ แล้วก็นำสิ่งดีๆนำโครงการดีๆ มามอบให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เช่นการฝึกอาชีพต่างๆ ซึ่งณขณะนี้ที่เทศบาลตำบลนครเนื่องเขตนั้น เลือกเรียนทำโต๊ะจีนกับการทำขนมอบเบเกอรี่ค่ะ เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะได้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการทำขนมอบเบเกอรี่ แล้วก็ได้เงิน เบี้ยเลี้ยงด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังได้อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพต่อไป